เฮฮาข้ามโขง
เฮฮาข้ามโขงกลับมาแล้วครับท่านผู้ชมครับสำหรับมื้อนี้เป็นเรื่องของหมวดอ๋อง อ๋องนี่ชื่อเล่นของเพิ่นครับ ชื่ออีดีเพิ่นร้อยตำรวจเอกคทาเทพ <laughs> ชื่อเล่นชื่อว่าอ๋องครับเพิ่นย้ายมาประจำการอยู่สภ.น้ำปีก นะ กลางคืนกลางเว็นก็หาเลาะตรวจงานนะครับเนาะบางเทื่อเพิ่นก็ธรรมดาตำรวจผู้กองหนุ่มนะฮะ ร้อยตำรวจเอกคทาเทพหรือว่าหมวดอ๋องหรือว่าผู้กองอ๋องนี่แหละครับเขาเจ้าเอิ้นกัน เพิ่นก็ไปติดสาวผู้หนึ่งอยู่แถวบ้านนาหมอมาบ้านบ่าวปัญญานี่แหละครับ สาวซาเด้ ชื่อว่าสาวนาง เพิ่นก็ไปจีบสาวก็ติดกันแล้วครับเกี่ยวพาราณสีกันไปทุกมื้อ แต่มื้อแรกมานะฮะ ก็ไปโลดเด้ <laughs> แต่ว่ามื้อนั้นไป สาวนางเราไปกินอหย่างไรครับ <laughs> สาวนางเราไปกินเมียงบักขาม ตำบักขามใส่กระปูกินเต็มที่ผู้สาวบ้านนอกนะมักสิกินเมียงเนาะกินเมียงกินอย่างเนี่ย มื้อนั้นสาวนางกินแบบเต็มพิกัดเลยกลางเว้นกลางคืนมาหมวดอ๋องผุนมาซั่นเด้หมวดอ๋องหรือผู้กองอ๋องนี่มานะครับสามดาวสามดาวผู้กองขึ้นทางเฮือนมาหวัดดีครับคุณนางครับเอ้ย เชิญครับเชิญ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 นั่งค่ะเชิญนั่งเพิ่นว่าก็ต้อนรับครับสู่ผู้บ่าว นั่งคุยบ่าวไปบ่พอเข้าครับ อากาศมันมากครับ <laughs> ถูกโจมตีข้าศึกโจมตีสาวนางบิดซ้ายบิดขวาอยู่โอ้ยจังไดเนาะบานเนาะจังไดเนาะบานนี่เนาะย่านตดแตกใส่ผู้บ่าวครับก็เลยอั้นอยู่ <laughs> ส่วนผู้บ่าวก็ถามเอ้าเป็นอย่างนางคือบิดไปบิดมาบ่ต้องเขินไอ้อ๋องดอกเด้อไอ้อ๋องบ่ว่าหยังดอกเฮ็ดตัวตามสบายสบายมันบ่แม่นเด้อค่ะนางเป็นจังซี่ล่ะ พ่อผู้บ่าวเนี่ยสิบิดจังซี่ล่ะ <laughs> เอาไปเอามาครับบิดไปบิดมามันต้านบ่ไหวครับ สาวนางเลยผายลมออกมาเสียงผายลมดังว่าอ๋อง อ๋องอ๋องเสียงผายลมสาวนางมันดังแบบนี้เลยครับอ๋องอ๋องอ๋อง ส่วนผู้บ่าวครับได้ยินเสียงว่าอ๋องอ่ะครับผมโอ้ นางคือหูจักว่าอ้ายชื่อว่าอ๋อง <laughs> โอ้ยดีใจจังเลยผู้สาวหูจักชื่อเล่นของอ้ายปกติไปใส่มาใส่กับบ่ค่อยบอกผู้ใดว่าชื่อว่าอ๋องแต่ว่านางฮู้แสดงว่าฮักอ้ายแม่นบ่ <laughs> ไอ้อ๋องดีใจแห้งๆบัดได้แท้ผู้สาวเขาบ่ได้เว้าดอกครับก้นผู้สาวฮ้องอ๋องอ๋อง <laughs> มันสิขี้แตกใส่ผู้บ่าวแล้ว <laughs> ส่วนผู้บ่าวก็ได้ยินเสียงมาอ๋องก็ครับผม <laughs> ดีใจผู้สาวจำชื่อเล่นได้เพิ่นว่าเอ้าตดใส่ผู้กอง
เฮฮาข้ามโขง
ร่วมเสนอโดย ชาการบุญ ชาสมไพรงาม
โทร 062 342 6563 เด้อ